สภาพไม้เมื่อนี้ครับ หลังจากที่ฝนตกเล็งๆมาเป็นสัปดาห์เนาะครับ น้ำขึ้น เต็มที่แล้วครับ ท่วมป่าหญ้าขึ้นมาหลายเติบแล้วครับ ไม้นี่ผมเคยเข้ามาปีกายนี่ครับ ก็พอเห็นปลาอยู่ ปีนี้ก็เลยว่าเขามาซ้ำเมืองอีกครับ ตอนน้ำขึ้นสิมีปลาเข้ามาบ่ ไม้ก็แตกออกหลายครับ แต่ว่า สิมีปลาเข้ามาบ่ครับปีนี้ น้ำเดียวขึ้นเดียวลงครับมันก็เลยปลา เลยเขายากแน่ครับ มากับเวลาเก่าแล้วครับบ่ายสองบ่ายสามนะครับ บ่ายสองครึ่งครับ ตอนนี้ สองสามชั่วโมงครับ ไปลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิมีโตบ่ครับมื้อนี้ น้ำก็ขุ่นแน่ครับ แต่ว่าขุ่นแน่นี่แหละครับดี ถ้าเห็นโตก็มีโอกาส มีแต้มเนาะครับ ไปครับ มันที่คำก่อน ไปลุ้นน้ำกันเลยครับ เรียบร้อยครับลองเรียบร้อยครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ บักไล่ครับบักไล่ บักไล่ครับ อยู่ข้างใต้เลยครับบัดทีนี้ ปลาหยาเต็มๆครับ ยังดึงอยู่ครับ โอ้ ติดเต็มบ่เนาะครับ ยิ่งทั้งขางครับยิ่งสักลงเลย โอ้ ไม้ไข่เปียกครับปุ่นไผ่ขึ้นปุ่นแล้วครับบุมบุมขึ้นปุ่นแล้วครับ ปลา หมุนปลาแนวนี้ก็ต้องได้ ไว้สักก่อนแล้วครับทิ้งไว้สักก่อนนะครับ ว่าลงไปเอากับไม้จะแตกเนาะครับเพราะมันคำ เดี๋ยวมันนี่คำก่อนครับ พอทิ้งไม้เทียมีตัวไม้เข้ามาครับ ยิ่งอยู่ฟังครับลอยเข้ามาฟัง สัตว์ออกนอกเลยครับบัดทีนี้ แซ่ไปเลยเหรอครับ <laughs> ผลแล้วครับตอนลงคำหมดแล้วจะจะลงเปียวเนาะ ไปครับขออนุญาต ขึ้นปืนไม้ครับ ใส่ลูกไม้ไว้ก่อนครับเดี๋ยวมีปลานิ่นปลายังเข้ามาครับตอนแรก ผมจากรุ่นแต่ปลานิ่นนะครับชะโดนี่บ่ปานใดครับ <laughs> ว่าปลานิ่นไม่ติใส่งามๆเนาะครับปลาเขื่อนนี่ ไปครับขึ้นลูกจะเข้า หลังจากที่พยายามดึงไปดึงมาก็หลุดแล้วครับ เดี๋ยวว่าสิขึ้นมาอะไรบ่ครับลูกดอกเกาะหญ้า ตายแล้วครับ <laughs> แข็งเลย ปลาตายแล้วผมก็ค่อยดึงดึงขึ้นมา ลอยตาย ลูกดอกเกาะหญ้าครับ โดนเตะเป็นชั่วโมงครับ แข็งเลยครับบา ดอกที่กอหญ้าดึงยากครับ เอาไว้อยู่นะครับ ฉันลงไปเอาครับ จังไรก็ตายแล้วล่ะผมว่าแข็งกระเดะแล้วครับ โอ้ยว่าสิดึงขึ้นมายังไงบ่ง่ายเลยครับลูกดอกเกาะเนี่ยเกาะเขี้ยแข็งครับ ที่ไปป้าครับใครก็ได้ลงน้ำอยู่ <laughs> นั่งอยู่เมื่อกี้ก็เห็นปลานิ่นตัวนึงอยู่ครับเขาทั้งหลัง ผมเนี่ยมกลับทั้งหลังว่า โวยปืนไปแล้ว ลงก่อนครับ มันคิดว่าสิง่ายไปขึ้นทั้งปุ่นล่องมึงครับทั้งหลัง ว่าจังหวะมันแนมบ่ให้ครับ ปกติป่ามันจะผ่านเข้ามานี่เยอะครับ แต่ว่ามือนี้มันอยู่ข้างหลังเลยครับ อวยปืนยากครับลงก่อน เสียดายครับ ซึ่งว่าผมตัดสินใจดึงปลาขึ้นมาแล้วสิไปขึ้นข้างหลังล่องมือครับเตรียม ฟุกนะครับเตรียมหมัน น้ำแรง เตรียมดีจะแต้ม มือนี้มีโอกาสลั่นแต้มแรกกับมีแต้มนะครับมือนี้ถือว่าโชคดีอยู่ครับ ไปครับไปเจอกันหมายที่สองครับข้างหลังนี่ห่างกันบ่หลายแล้วครับประมาณ สามสิบเมตรนี่นะครับ แข็งแกแดครับ <laughs> โอ้แซ่ไปจนแข็งครับ เขาหัวครับ เต็มเต็มครับแข็งแกแดบ่ใหญ่ครับ ประมาณโลกว่าๆครับ จนว่าสีดเบิด ไปครับเจอกันไม้ที่สองเลยครับ วัฒนาพี่น้องเอ้ย คือจะมีแต่แต้มเดียวนี่แหละครับผม หลังจากที่ผมมาขึ้นต้น ที่สองครับต้นนี้ เป็นต้นที่สองนะครับ มามานำเบิงปลานินหามันขึ้นมาเทิงผีท่าน จอบไป ประมาณ สามสิบนาทีครับบ่เห็น ก็คิดว่าสิกลับบ้านแล้วครับสี่โมงครึ่งแล้ว คลิปนี้ก็คือสิมีแต้มเดียวคือเก่าแล้วครับผม <laughs> โอ้ผมว่าจะเอาสองแต้มไม่ได้ครับ ตามมาผีอย่างดี บ่ได้ครับผมฝากไว้น้ำเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีแต้มเดียวเห็นแล้วครับผม ไปแล้วครับค่ำแล้ว สวัสดีครับ